โอเคฮะ วันนี้เราก็จะพามาทำมินิเควสกันนะ ชื่อว่า Xiao The Healer นะครับ เราก็จะพบเขาได้ที่ตรงแผนที่ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็กดคุยกับเขานะครับ เขาจะให้เราไปหาไอเทมทั้งสามอันมาให้เขานะครับ ไอเทมที่ต้องไปหาคือขวดยาสามขวดอันนี้นะฮะ อ่ะ มาที่สถานที่แรกกันนะครับ จะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากคุณพี่ที่คุณพี่เขาอยู่นะครับ ตรงนี้ พอมาถึงแล้วก็จะเจอกองโจรเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์ให้หมดนะครับ พอเราเคลียร์กันหมดแล้วก็จะมาดูที่กองไหตรงนี้นะฮะ มันจะมีไอเทมซ่อนอยู่นะครับ ก็กดเก็บขึ้นมาเลย อ่ะ พอกดเก็บเข้ามานะครับ ก็จะได้ขวดยาขวดแรกมาแล้วนะฮะ ต่อไปจุดที่สองนะครับ จะอยู่ตรงแผนที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ มันจะอยู่ตรงรังนกตรงนี้นะฮะ อ่ะ ก็จะได้ขวดยาขวดที่สองมาแล้ว ต่อไปจุดที่สามนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆถ้ำหมีนะครับ ก็จะมีหมีเฝ้าอยู่นะครับ จะกำจัดหมีก่อนก็ได้ หรือว่าจะรอน้องไปจุดอื่นแล้วเราค่อยย่องไปเข้าไปเก็บก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จะได้ขวดยาครบสามขวดแล้วนะ ต่อมาแล้วก็มาส่งเควสให้กับเขานะครับ มาส่งขวดยาทั้งสามขวดให้กับเขา กดส่ง แค่นี้เองครับ easy เรียบร้อยครับ เควสก็เสร็จสิ้น มีเท่านี้ครับผม